ถ่ายให้ดูข้างหลังที่บ้านเขาใหญ่ๆสวยๆอ่ะ ถ้าอย่างข้างหลังที่เห็นเนี่ยเห็นไหมข้างหลังที่เห็นน่ะมันจะเป็นไร่ลิเฮต ไร่ลิเฮตก็คือบ้านเราก็เรียกว่าทาวน์เฮาส์ ที่เห็นอยู่เนี่ย จะมีทั้งหมด 4ครอบครัว สี่ทาวน์เฮาส์ ข้างบน2ข้างล่าง2ส่วนหลังสีดำเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยว หลังสีแดงนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นบ้านเดี่ยวเหมือนกัน ไม่แน่ใจเพราะว่าข้างๆมันมีบันไดขึ้นไปชั้น2อาจจะเป็นทูมันบุรีก็หรือบ้านเราเรียกบ้านแฝด หลังนี้ก็เป็นบ้านแฝด ถ้าบ้านแฝดเขาก็จะมีประตูเข้าสองข้าง นี่ประตูอีกด้านหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยประตูเข้า แล้วอีกเจ้าหนึ่งจะอยู่ข้างหน้า หลังนี้บ้านเดี่ยว บางทีเราเดินผ่านเราจะไม่รู้หรอกว่าเป็นบ้านเดี่ยวหรือบ้านแฝด พอมองเข้าไปมันเหมือนบ้านเดี่ยวหลังเดียวโดดๆแต่จริงๆแล้วมันมีประตูสองข้าง จะบางทีไม่รู้จักกันด้วยซ้ำว่า ใครชื่ออะไรอยู่ชั้นบนกับชั้นล่างหรืออะไรประมาณ แต่หลังนี้เดี่ยวชัวร์ หลังนี้เดี่ยวสองชั้น แถบทั้งนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวกันทั้งนั้นเลย วันนี้เดินถ่ายแต่รูปบ้านให้ดูนะ แล้วก็กำลังจะเดินผ่าน บ้านคนไทยเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ หลังนี้ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น แล้วก็มีชั้นเลนชั้นใต้ดินให้คนเช่า คนไทย ส่วนแถบนู้น อันนั้นจะเป็นไร่ลิเฮต ก็คือหลังหนึ่งนะเห็นไหมหลังใหญ่ๆเนี้ย จะมีสี่ครอบครัว ก็บ้านเราก็เรียกทาวน์เฮาส์เนาะแต่เขาจะไม่ทำเหมือนบ้านเราเขาจะทำสองชั้นแต่ว่าสองชั้นบนก็จะ อีกครอบครัวหนึ่งสองชั้นล่างก็จะเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง ครอบครัว ราคาตอนนี้อยู่ที่3.2 ล้านนะ หลังนี้อย่าไปคิดเลยว่าแต่มีสี่เจ้านะไม่ใช่เจ้าเดียว แต่ขอบอกว่าไม่ได้ยินเสียงใครนะ คนอยู่ข้างบนก็ไม่ได้ยินเสียงคนข้างล่างคนข้างล่างก็ไม่ได้ยินเสียงคนข้างบน เดี๋ยวตกบันได ลงบันไดก่อน ฝั่งสีเหลืองเนี่ยเห็น ฝั่งสีเหลืองเนี่ย มันก็จะเป็น ทาวน์เฮาส์เหมือนกันเป็นหลังเหมือนกันเห็นไหมว่ามันจะมีข้างๆต่อมา อันนี้จะมี6ครอบครัว หลังโน้นก็มี6ครอบครัวเห็นไหมมันจะมีข้างๆต่อมาแล้วมีคนไทยอยู่ครอบครัวหนึ่ง ส่วนป้าอยู่หลังนี้ ทาวน์เฮาส์ป้าอยู่หลังนี้อยู่ชั้นล่างห้องริมเนี่ย ดูไปรษณีย์ก่อนนี่คือตู้ไปรษณีย์เขาจะบอกบ้านเลขที่เห็นไหม เขียนติดตามไว้ว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่มีอะไรเลย ภายใน ทาวน์เฮาส์เรียกทาวน์เฮาส์แล้วกันคนไทยจะถนัด ภายในทาวน์เฮาส์อย่างที่ป้าอยู่มันอยู่ที่2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องนั่งเล่น แล้วก็ มี2ห้องเก็บของ ห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องซักผ้าห้องหนึ่งก็จะเป็นเก็บ ทุกอย่างอะ ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้ราคาอยู่ตอนนี้อยู่ที่3.2 ล้าน หน้าบ้านอยู่ทางนี้นะ อันนี้คือหน้าบ้าน เห็นบันไดขึ้นชั้นบนไหมนะ ส่วนหลังบ้านของป้าอยู่ติดถนน ป้าก็จะอยู่ห้องข้างล่างเนี่ยเบอร์29เนี่ย ถึงบ้านแล้ว